สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ เขาเป็นใคร ใครรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ท้าวทัตตรส ดูเขาจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีความอัจฉริยะอยู่ในตัวเขานะคะ มีสัมผัสที่หก มีสัมผัสพิเศษ เก่ง เขามีความรู้ความสามารถทำงานที่ซับซ้อนได้ แล้วคุณกับเขาเจอกันแบบคาดไม่ถึงความคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับคุณระหว่างเขา หรือตัวเขาเป็นคนธรรมดาเนี่ยค่ะ และเขาสามารถประสบผลสำเร็จในชีวิตแบบคาดไม่ถึง ดูดีมีเสน่ห์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะ มีพลังอยู่ในตัวเขานะคะ ดูเก่งรอบด้าน เก่งทุกด้าน ดูดีมีเสน่ห์ แล้วเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ หนุมาน มีความเจ้าชู้ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ เขาอึดอัดวิตกกังวลมากนะคะ เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าขาดคุณไม่ได้ แต่เขาเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะทำอย่างไร จะไปทางซ้ายทางขวาอึดอัด วิตกกังวลต้องการแก้ไขปัญหาออกจากปัญหาให้รวดเร็ว ณ ตอนนี้อยากให้มีคนมาช่วยเหลือ คิด มุ่งมั่น คน เขาเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยากนะคะ เก็บความลับเก่ง มีความเป็นตัวของตัวเอง มียึดติดกับระบบระเบียบแบบแผน ความเป็นตัวของตัวเอง เป็นระบบระเบียบ บางครั้งเขาออกจากจู้จี้จุกจิก บังคับขู่เข็นให้คนรักคนใกล้ชิด หรือให้คุณทำตามใจดั่งที่เขาปรารถนา เขาวิตกกังวลนะคะ ตอนนี้ แต่เขาเพิ่ง แล้วใครรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ เขาขาดคุณไม่ได้แล้วเขาทุกข์ แต่เรื่องความรักของเขา ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจให้กันได้ด้วยจิตใจรักคุณนะคะ แต่เขาชอบบังคับขู่เข็นหรือเขาเป็นคนที่ เหมือน เขารักใครแล้วทุ่มเทให้มาก ถ้าผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักไม่สามารถจะรักใครได้อีก รักรวดเร็ว และผิดหวังรวดเร็ว ทุ่มเทให้กับความรัก พระนารายณ์ทรงสุบรรณ คุณรักเขา เขารักคุณต้องการเอาชนะกัน การเอาชนะหรืออยู่ไกลอยู่ห่างกันอยู่นะคะ ความรัก คาดหวังกับคู่ครองคนรักไว้สูง พระนางสุพรรณมัจฉา คุณรักเขา เขารักคุณ ห่วงใย อยากอยู่ใกล้ชิด เขาต้องการอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ มีคุณอยู่ใกล้ๆ เขาต้องการอยากมีคุณอยู่ใกล้ๆ แต่ตอนนี้เขายังหาทางออกไม่ได้ คิดวิตกกังวลวุ่นวายใจ เขาทุกข์ อึดอัดมากนะคะ ณ ตอนนี้ คุณกับเขาเอาชนะกัน คาดหวัง หรือไม่ก็คาดหวัง คุณกับเขาคาดหวังซึ่งกันและกันไว้สูงไว้มาก แล้วไม่ยอม ไม่ยอมกัน เขารักคุณค่ะ พญาราชสีห์ แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาจะเอาชนะ จิตใจคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหา ถ้ามีอุปสรรคปัญหา มุ่งมั่นทุ่มเท ทั้งชีวิต ชีวิตเขาต้องประสบผลสำเร็จ เขาเป็นคน มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าหาญเปิดเผยตรงไปตรงมา ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบ รักความยุติธรรม ใจดีใจกว้าง มีความรับผิดชอบ เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่น คนรอบข้าง หรือทำงานเกี่ยวกับการปรึกษา ช่วยเหลือเนี่ยค่ะ พระพิรุณ คนจิตใจดี ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข เขามองคุณอยู่นะคะ พระโคนนทิ เขาขาดคุณไม่ได้ แต่เขายังทำอะไรไม่ได้ เขาได้แต่มอง เขารู้ไหมเขาก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ ยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไข ต้องใช้เวลา ใช้เวลาปรับความเข้าใจกันกับคุณหรือเขาในอดีตเขาเคยผิดหวังกับเรื่องความรักมาก่อน หรือคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน เอาชนะกันนะคะ แต่เขารักคุณ รักแล้วเขาเก็บไว้ในใจ เขาเป็นคนไม่ ไม่ ไม่พูด ไม่บอก แต่เขานิ่ง เขาหาทางออก แต่เขาก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ พระวิษณุกรรม พระนางสุรัตวดี เขาขาดคุณไม่ได้ อยากอยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ มีคุณอยู่ใกล้ๆ ดูแลห่วงใย เอาใจใส่ มีความสุข สงบ ร่มเย็น เขาขาดคุณไม่ได้ อยากอยู่ใกล้ๆคุณมากๆ แต่ยัง ยังหาทางออกไม่ได้ ได้แต่มอง แล้วเขามีเป้าหมายในความรักนะคะ ความรักเขาต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน วางแผนชีวิตร่วมกัน วางอนาคต เขาเหมือนเขาจะทำให้ดีที่สุดในชีวิตเขานะคะ ในเรื่องความรัก การงาน การเงิน ครอบครัวที่อบอุ่น สร้างครอบครัวจริงจังกับการใช้ชีวิตกับความรักมากนะคะ มุ่งมั่น จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นที่ดี เขาขาดคุณไม่ได้ แต่เขายังหาทางออกไม่ได้นะคะ ดูเหมือนวิตกกังวล วุ่นวาย ได้แต่มองคุณอยู่ คิด เขาคิดมาก คิดถึงคุณ คิดแต่เรื่องความรัก แต่เขาเป็นคนเก่งนะคะ ในหน้าที่การงาน ประสบผลสำเร็จ แต่เขาต้องใช้เวลา ใช้เวลาในการแก้ไขปัญหา เอาชนะอุปสรรค และทำความเข้าใจกับความรักระหว่างคุณกับเขา เขามุ่งมั่น ต้องการนะมีคุณอยู่ใกล้ๆ ขาดคุณไม่ได้ ใต้สำรับนะเขาเรียกหาคุณ นางกวัก พระแม่นางกวัก เขาขาดคุณไม่ได้ คุณมีเสน่ห์ แต่เขาในความรักของเขา เขาซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจนะ มีแต่ความมั่นคงในเรื่องความรัก ความมั่นคง รัก ต้องใช้เวลา ปรับความเข้าใจกัน เรียกหาคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิด หรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข ยี่สิบเก้า หมายเลข ห้า หมายเลข หก หมายเลข สิบเจ็ด หมายเลข สอง หมายเลข สี่ หมายเลข เก้า หมายเลข สอง หมายเลข สิบหก หมายเลข ห้า หมายเลข สี่ หมายเลข เก้า หมายเลข สอง หมายเลข แปด หมายเลข หนึ่ง หมายเลข สิบแปด หมายเลข หก หมายเลข สี่ หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดปีฉลู หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดเดือนสิงหาคม หรือราศีสิงห์ หรือไม่ก็เกิดปีวอก หรือไม่ก็เกิดราศีกรกฎ หรือเกิดเดือนกรกฎาคม หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาขาดคุณไม่ได้ แต่ดูแล้วเขายังทำอะไรไม่ได้นะคะ ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ต้องหาทางออก ยังอึดอัดเนี่ยค่ะ ทุกข์ อยากอยู่ใกล้คุณ เรียกหาคุณ แต่เขาไม่ ไม่ยอมแพ้นะคะ เขามีเสน่ห์ เขารักคุณมาก แต่เขาประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ หน้าที่การงาน การเงิน ใช้ชีวิต ดูมีความประสบผลสำเร็จ ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า มีโชคลาภ เขามั่นคง มั่นคงกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวนะคะ ชีวิตเขาจะต้องประสบผลสำเร็จต้องดี ในประสบผลสำเร็จในทุกๆด้าน เขาดูดี ดูเด่น มีความเป็นผู้นำ เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ เขาทุ่มเทให้กับการงานนะคะ การสร้างชีวิตสร้างชื่อเสียง เขาอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ เขากำลังหาทางออกนะคะ คิดตัดสินใจอึดอัดวิตกกังวลนะ มุ่งมั่น คิดแก้ไข ตามมองตามส่องคุณ แล้วไพ่ออราเคิลรักช่วยบอกด้วยค่ะ ใครรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ รอ รอเวลา รอคอย คุณรอเขา เขารอคุณ การรอกันอยู่เนี่ยค่ะ รอ รอ อยู่ไกลอยู่ห่างกันนะคะ แต่มีใจให้กัน หรือคุณกับเขาคิดคนละอย่างคนละแบบ ยังอยู่ไกลกันห่างกัน รอ แต่เขาขาดคุณไม่ได้ แต่รอ รอเวลา รอที่จะพบเจอ รอที่ ยังแก้ไขปัญหา ที่จะมาเจอกัน ประสบผลสำเร็จสมหวัง นี่ก็ยังอยู่คนเดียว ลำพัง ก็ยังไกลกันห่างกันจากคุณนะคะ ถ้าไม่ไกลกันห่างกันก็ยังเหมือนอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล ยังต้องใช้เวลา ปรับความเข้าใจกัน เพราะมันเหมือนโดดเดี่ยว อยู่ลำพังคิดหาทางออก ไปคนละทางความคิด เขารักคุณ คุณรักเขา แต่ความคิดคนละอย่าง คนละแบบ แต่ก็ยังมีใจให้กัน หรือคุณกับเขายังอยู่ไกลกันห่างกันต้องรอนะคะ การรอคอย แล้วเขาขาดคุณไม่ได้ อยู่ไกลกันอยากเจอคุณ ตอนนี้ก็อยู่ลำพังนะคะ ยัง มีปัญหาต้องแก้ไข เขาทุกข์ เขาทุกข์เรื่องของคุณกับเขา เขาขาดคุณไม่ได้ เขาทุกข์นะคะ ยัง ยังอยู่ในปัญหาที่ต้องแก้ไขและต้องรอเวลา ที่จะมาเจอกันพบกัน รอเวลาที่จะสมหวังประสบผลสำเร็จ ที่เดิมไม่เหมือนเดิม ยังอยู่ไกลกันห่างกันนะคะ หรือคุณกับเขาเคยรักกัน แต่ก็อยู่ไกลกัน หรือไม่เข้าใจกัน ยังไม่เหมือนเดิม เขาต้องการให้มีคุณเหมือนเดิม เขาขาดคุณไม่ได้ เขาเศร้าเสียใจมากนะคะ เขารักคุณ อยากมีคุณเหมือนเดิม ต้องการให้คุณอยู่ใกล้ๆ รัก เขายังรักคุณ แล้วเขาขาดคุณไม่ได้ เขาก็รอ รอคุณอยู่นะคะ รอคอย รอให้เหมือนเดิม รอที่จะมีคุณอยู่ใกล้ๆ ไกลกันห่างกันนะคะ จากอย่างเข้าใจ ยังอยู่ไกลกันห่างกัน เข้าใจกัน แต่ก็ไกลกันห่างกันอยู่ รอกันอยู่เนี่ยค่ะ ใบนี้ก็ระยะทาง ยังเป็นปัญหามีสิ่งขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาอยู่ ยังมีปัญหาต้องแก้ไขก่อน ล้อเลียน ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ มากกว่าความรัก มากกว่าคุณกับเขา เขายังแคร์เรื่องอื่นอยู่ แต่เขาก็ขาดคุณไม่ได้ แต่ก็ต้องรอเวลา อยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความอบอุ่น อิ่มอุ่นใจ อยากอยู่ใกล้คุณ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ต้องรอเวลา รักในโลกเสมือน อยู่ไกลกันห่างกัน รักทางออนไลน์ เขาขาดคุณไม่ได้ เขาในฝันหวังในโลกเสมือน อยู่ใน เนี่ย เขารักคุณมาก อยากอยู่ใกล้ๆคุณ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ยังอยู่ไกลกันห่างกัน รอคอยเวลา ที่จะมาเจอกันพบกัน รอเวลาที่จะปรับความเข้าใจกัน รอเวลาที่จะสมหวัง ยังอยู่ในปัญหายัง ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แล้วเขาก็ขาดคุณไม่ได้ เพราะ เพราะคุณกับเขาไกลกันห่างกัน หรือไม่เข้าใจกันอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เมื่อคุณกับเขายังไกลมาไกลกันห่างกัน หรือมีปัญหากัน ไปคนละทาง แต่ก็ยังมีใจให้คุณ คุณยังมีใจให้เขาเนี่ยค่ะ แล้วก็รอเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ซุกซ่อน เก็บซ่อนเอาไว้ ยังอิสระต่อกันอยู่นะคะ มีมุมส่วนตัวคิดคนละอย่างคนละแบบ แตกต่างจากคุณตอนนี้ยังรักไม่ได้ ต้องรอแล้วก็นิ่งอยู่ เลือกคนละทาง อยู่ไกลกันห่างกัน หรือไม่คุณกับเขาก็ไปคนละทาง ทางที่เลือกแล้วเลือกคนละทาง แต่เขาก็รู้ใจตัวเองแล้วเขาว่าขาดคุณไม่ได้ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เมื่ออยู่ไกลกันห่างกันเนี่ยค่ะ เมื่อมีปัญหากัน แต่เขาก็รอคุณอยู่นะคะ รอ ให้คุณเข้าใจ เขามีคุณรักในโลกเสมือน เขารักคุณที่เป็นคุณ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ พอใบแรกมาก็ยังรอ รอเวลา ยังรออยู่นะคะ รอที่จะเจอกัน รอปรับความเข้าใจกัน รอที่จะมาเหมือนเดิม อยู่ใกล้ๆคุณ